สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อปีศาจต้นไม้อายุ หนึ่งหมื่น ปีปรากฏขึ้นในพื้นที่รอบนอกของแท่นบูชาวิญญาณหลิงไทสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นแล้วที่นี่เจ้าหน้าที่คนนี้ได้เห็นกระบวนการทั้งหมดด้วยตาของเขาเอง คนหนุ่มสาวเหล่านี้ไม่เพียงแต่ฆ่าปีศาจต้นไม้แต่ยังเอาชนะมาในช่วงเวลาสั้นๆด้วยการระเบิดพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยเด็กพวกนี้แข็งแกร่งจริงๆในขณะนี้ห้องโดยสารอีกสามห้องด้านข้างก็เปิดออกอย่างต่อเนื่องเช่นกันเฉียนเล่ยเหลวเฟิงและแม้แต่ปิงเทียนหลิงต่างก็ตื่นขึ้นมาทีละคนพี่ใหญ่ปิงรินตงฮุยและหยูเทียนรีบไปช่วยปิงเทียนหลิงขึ้นมาหยูเทียนมองเขาอย่างสงสัยและปิงเทียนหลิงเข้าใจโดยธรรมชาติว่าเขากำลังถามตัวเองว่าหลานเซียนโหยจงใจหลอกพวกเขาหรือไม่เขาขัดขวางพวกเขาจากการรวมเข้ากับพลังงานของศาสตร์วิญญาณอายุหนึ่งหมื่นปีโอกาสแบบนี้หาได้ยากและเขาค่อนข้างไม่เต็มใจนัก ปิงเทียนหลิงส่ายหัวอย่างเงียบๆหลานเซียนโหยมองไปที่ปิงเทียนหลิงอย่างสงสัยและพูดว่า ทำไมเจ้าถึงออกมาด้วยยังมีอันตรายอีกหรือไม่ เฉียนเล่ยยิ้มและพูดว่าเจ้าไม่ได้อยู่ข้างในเราจะทำอะไรได้อีกข้างในปิงเทียนหลิงบอกว่าเขาต้องการปรึกษาเรื่องการติดตามผลกับเจ้าเราจึงออกมาด้วยการยิ่งกว่านั้นความผันผวนของพลังงานขนาดใหญ่ดังกล่าวปะทุขึ้นในบริเวณนั้นและเรามีการใช้พลังงานมากปิงเทียนหลิงบอกว่าอาจจะมีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมาในภายหลังดังนั้นเราจึงออกมา ปิงเทียนหลิงเดินไปที่หลานเซียนโหยยื่นมือออกมาแล้วพูดว่าความร่วมมือนี้น่าพอใจมากเรายินดีที่จะร่วมมือกับเจ้าต่อไปในการประเมินที่ดาวแม่ หลานเซียนหยูยิ้มเล็กน้อยเอื้อมมือไปจับมือกับเขา ตกลง ความแข็งแกร่งของปิงเทียนหลิงนั้นน่าเกรงขาม และเขาเห็นมันในสายตาของเขา อาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีการกดขี่ข่มเหงต่อหน้าปิงเทียนหลิงในวันนี้ พวกเขาจะไม่สามารถพบข้อบกพร่องใดๆ ในปีศาจต้นไม้อายุหนึ่งหมื่นปี นับประสาอะไรกับการอยู่เบื้องหลัง แม้ว่าทักษะการจ้องมองสีน้ำเงินเข้ม จะทำให้ต้นไม้ปีศาจแช่แข็งได้ชั่วขณะ แต่ระยะเวลาสั้นๆนั้นไม่เพียงพอที่จะฆ่าต้นไม้ปีศาจในสถานการณ์ปกติ ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายปิงเทนหลิงยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เป็นเรื่องดีอย่างไม่ต้องสงสัยที่มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งนี้ หากมีการต่อสู้แบบกลุ่มในการประเมินในภายหลัง และหลานเซียนหยูยังคงชอบตัวตนที่ตรงไปตรงมาของปิงเทียนหลิง สิ่งที่ผู้ชายคนนี้แสวงหาคือความแข็งแกร่ง การรับรู้ของปิงเทียนหลิงเกี่ยวกับหลานเซียนหยูได้รับการยกระดับอย่างสมบูรณ์ไปอีกขั้น ด้วยการปรากฏตัวของทักษะการจ้องมองสีน้ำเงินเข้ม และผู้ชายคนนี้มักจะมอบความรู้สึกที่ยากจะอย่างถึงให้กับผู้คนอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเขามาถึงความสามารถทั้งหมดของเขาแล้วในไม่ช้า เขาจะมีสิ่งใหม่มาแสดงให้เราเห็น หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของหลานเซียนโหย การเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งหมื่นปี เขาเกรงว่าพวกเขาจะกดสัญญาณและออกจากสถานที่นั้น ท้ายที่สุดนี่เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ นี่นี่พวกเจ้าสองสามคน เจ้าจะใช้การเข้าสู่หลิงไท่ไม่ได้ภายในครึ่งปี แต่หลังจากครึ่งปี เจ้าจะสามารถเข้าสู่หลิงไท่ได้ จากที่หอจิตวิญญาณใดก็ได้ เจ้าหน้าที่นำตั๋วเข้าชมหกใบ ที่ได้รับเหมือนครั้งก่อนๆมาแล้วยื่นให้ หลานเซียนหยูตกตะลึง ทำไมครับ เจ้าหน้าที่ยิ้มและพูดว่าตามกฎแล้ว ในการเข้าสู่หลิงไท่จะมีสัตว์ร้ายหนึ่งหมื่นปีเฝ้าพรมแดนระหว่างระดับหลักและระดับกลางเท่านั้น สิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น ดังนั้นนี่เป็นการชดเชยของเจ้า เจ้ายังคงสามารถเข้าไปได้ในครั้งต่อไปแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ข้าต้องบอกเจ้า เพราะเจ้าได้ฆ่าสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งหมื่นปี ในการเข้าสู่หลิงไท่ครั้งแรกของเจ้า ข้าจะต้องรายงานเรื่องนี้ อาจเป็นไปได้ในอนาคตเจ้าหน้าที่ของหอจิตวิญญาณจะติดต่อเจ้า มันคงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายบางทีอาจเป็นคำเชิญให้เจ้าเข้าร่วมหอจิตวิญญาณ หากเจ้ายินดีที่จะเข้าร่วมหอจิตวิญญาณ เจ้าอาจได้รับการอนุมัติเป็นพิเศษให้เข้าศึกษาในโรงเรียนจิตวิญญาณ โรงเรียนจิตวิญญาณงั้นเหรอ มันอยู่บนดาวเคราะห์ดาวแม่เช่นกัน และยังเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาชั้นนำในสหพันธ์อีกด้วย มันเกือบจะเป็นรองแค่การมีอยู่ของโรงเรียนซือไดเคอร์ และมีประวัติศาสตร์เกือบหมื่นปี พวกเขาทั้งหกมีความสุขมาก ตั๋วเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณหลิงไทไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถซื้อได้ด้วยเงิน ซึ่งต้องอาศัยการติดต่อทรัพยากรและการประสานงานด้านต่างๆ จึงจะได้มา ทั้งโรงเรียนเทียนหลัวและโรงเรียนหลิงไทเป็นสถาบันศึกษาที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวเทียนหลัว และต้องใช้ราคามากในการส่งพวกเขาทั้งหกคนไปยังแท่นบูชาวิญญาณหลิงไท่เพียงครั้งเดียว และเพื่อให้ได้รับโอกาสในการกลับเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งไม่สามารถวัดได้จากมูลค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับร้านเซียนหยูเหลียวเฟิง และเฉียนเล่ยที่ค่อนข้างอ่อนแอในการฝึกฝน และมีวงแหวนวิญญาณเพียงสองวง มันมีความหมายมากยิ่งขึ้น ทั้งหกออกจากแท่นบูชาวิญญาณหลิงไท่ด้วยกัน ก่อนออกเดินทางปิงเทียนหลิง ได้แสดงความปรารถนาดีต่อร้านเซียนยูอีกครั้ง แต่ทว่าในอีกไม่กี่วันพวกเขาจะขึ้นยานอวกาศไปยังดาวโต้หลัวด้วยกัน พวกเขาบอกลาและออกเดินทางโดยพาหนะ ร้านเซียนโยและคนอื่นๆกลับไปที่สถาบันโดยตรง ครั้งนี้ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าสู่ริงไท่นั้น ไม่มีนัยยะสำคัญใดๆทันทีที่พวกเขากลับมาที่หอพัก ทั้งสามคนแทบรอไม่ไหว ที่จะปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง ในวงแหวนวิญญาณของพวกเขา เหรียญอัญเชิญปรากฏออกมาและประตูอัญเชิญก็ตอบสนองเฉียนเล่ยไม่ได้เริ่มเรียกอัญเชิญโดยตรงแต่มองตัวเองอย่างตั้งใจ วงแหวนวิญญาณสีม่วงสองวงอยู่บนร่างกายของเขาอย่างน่าประทับใจ สีม่วง หนึ่งพัน ปีใช่ วงแหวนวิญญาณสองวงของเขาพัฒนาไปถึงระดับ หนึ่งพัน ปี ในท้ายที่สุด พลังงานที่ได้รับจากปีศาจต้นไม้อายุ หนึ่งหมื่น ปี สามารถอธิบายได้ว่ามีมากมาย แม้ว่าจะถูกแบ่งให้คนอื่นๆห้าคน แต่แต่ละคนก็ได้รับค่อนข้างมาก เมื่อรวมกับการสะสมก่อนหน้านี้พวกเขาก็ประสบความสำเร็จในทันที เหลียวเฟิงยังปล่อยหอกมังกรขาวเช่นเดียวกัน วงแหวนวิญญาณสีม่วงสองวงที่เหมือนกัน ก็โผล่ออกมาได้วิวัฒนาการเป็น หนึ่งพัน ปีเช่นกัน ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ริงไทพวกเขาคิดจริงๆเกี่ยวกับการยกระดับของวงแหวนวิญญาณของพวกเขาให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นในการเข้าสู่ริงไทแต่ทว่าจากร้อยปีเป็น หนึ่งพัน ปี มันเป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ ตอนที่เข้าไปพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องฆ่าสัตว์วิญญาณมากเท่าไหร่ ถึงจะบรรลุผลนี้ได้ แต่พวกเขาก็ทำสำเร็จ ร้านเซนโยยังคงปล่อยย่างเงินพรามที่มีลวดลายสีเงินและสีทองของเขา เขายกมือขึ้น แต่แต่ละวงมีวงแหวนวิญญาณสองวงพันกันขึ้นมา แต่ทว่าภายใต้สายตาที่จับตามองของเฉียนเล่ยและเหลียวเฟิง วงแหวนวิญญาณสองวงที่แขนของเขาไม่ปรากฏแตกต่างจากเมื่อก่อน มันยังคงเป็นสีเหลือง เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ พวกเราพัฒนาขึ้นแล้วทำไมวงแหวนวิญญาณของเจ้า ถึงมีอายุหนึ่งร้อยปี เฉียนเล่ยมองไปที่หลานเซียนอยู่ด้วยความประหลาดใจ หลานเซียนอยู่พูดอย่างใจเย็นว่าบางทีอาจเป็นเพราะข้ามีวิญญาณยุทธการต่อสู้คู่ดังนั้นจึงต้องใช้ความสามารถมากกว่านี้ในการพัฒนาวงแหวนวิญญาณและมันยังมีอายุถึงหนึ่งร้อยปีแม้ว่าเขาจะพูดเช่นนั้นแต่ในความเป็นจริงเขาคาดเดาเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวได้แล้วเมื่อดูดซับพลังงานในหลิงไท่ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่เขาดูดซับมันเขารู้สึกได้ถึงพลังงานเลือดในกระแสวังวนสีทองและสีเงินของเขาและการเพิ่มขึ้นนี้ทำให้พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยพลังของสายเลือดแข็งแกร่งขึ้นและในที่สุดหลังจากดูดซับพลังงานของปีศาจต้นไม้อายุ หนึ่งหมื่น ปีหลานเซียนอยู่รู้สึกว่ารัศมีสายเลือดของเขาเต็มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการใช้การต่อสู้เทคนิคการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของย่านเงินครามที่มีลวดลายสีเงินและสีทองแต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าพลังงานเหล่านี้ไม่มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่วงแหวนวิญญาณ เขารู้มานานแล้วว่าสถานการณ์ของเขาอาจจะแตกต่างจากคนอื่นๆเมื่อเขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ครั้งแรกวงแหวนวิญญาณของเขาจะปรากฏขึ้นโดยตรงโดยไม่มีการหลอมรวมกับจิตวิญญาณเลยแต่เดิมมันเป็นสีขาวแต่เมื่อเขาเลื่อนขั้นวงแหวนวิญญาณเป็นสองวงวงแหวนวิญญาณก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองมันชัดเจนมากว่าวงแหวนวิญญาณสีเหลืองหมายถึงอะไรหมายถึงร้อยปีแต่ถ้าว่าตัวเขาเองไม่รู้ว่ามันมาจากไหนในอายุร้อยปีและการเลื่อนขั้นของเขาก็อธิบายไม่ได้ดูเหมือนว่าเมื่อจำนวนวงแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นอายุของวงแหวนวิญญาณก็จะเพิ่มขึ้น และอยู่ในความคาดหมายของเขาด้วยว่าเขาไม่สามารถเลื่อนขั้นจากการเข้าสู่ริงไท่ได้ในตอนนี้หลานเซียนหยูแค่อยากรู้ว่าสีของวงแหวนวิญญาณของเขาจะเปลี่ยนจากเดิมสิบปีเป็นอายุร้อยปีหรือไม่หลังจากที่เขาฝึกฝนถึงวงแหวนที่สาม หลังจากวงแหวนวิญญาณสีเหลืองการควบคุมธาตุน้ำของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมันเป็นผลของวงแหวนวิญญาณที่มีอายุนับร้อยปีเมื่อมองไปที่วงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปีของเหลียวเฟิงและเฉียนเล่ยเขาไม่ได้อิจฉาโดยธรรมชาติแต่ลักษณะเฉพาะของตัวเขาเองก็ทำให้เขาไม่รู้สึกต่ำต้อยยิ่งไปกว่านั้นเขามีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำในตอนนี้ถอยหลังไปหน่อยหลานเซียนโหยโบกมือให้กับหลิวเฟิงและเฉียนเล่ยจากนั้นรวบรวมสมาธิมองหาบางสิ่งในร่างกายของเขา ในไม่ช้าเขาก็รู้สึกถึงการดำรงอยู่นั้นภายใต้การนำทางของพลังทางจิตวิญญาณ กระแสวังวนสีทองและสีเงินในหน้าอกของเขาหดตัวลงชั่วขณะแล้วปล่อยออกมาอย่างกระทันหัน ลำแสงพุ่งออกมาจากหน้าอกของหลานเซียนโหยและตกลงตรงหน้าเขา เฉียนเล่ยและเหลียวเฟิงรู้สึกเพียงว่ามีแสงสีทองสองประกายและมีลิงสีทองตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าพวกเขา ลิงตัวน้อยสูงเพียงฟุตเดียวแต่ดวงตาของมันเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ ทันทีที่มันปรากฏตัวมันก็หันศีรษะไปมองหลานเซียนหยูทันทีพร้อมกับยิ้มอย่างประจบสอพอดวงตาคู่หนึ่งกระพริบและแสงสีทองสองประกาย สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างเฉียนเล่ยมองไปที่หลานเซียนอยู่ด้วยความประหลาดใจ นี่คือจิตวิญญาณของเจ้างั้นเหรอ ข้าไม่เคยเห็นเจ้าปลดปล่อยมันมาก่อนเลย แน่นอนหลานเซียนอยู่รู้ว่าเขาไม่มีจิตวิญญาณใดๆเลย แต่เขาอธิบายไม่ได้ ในขณะที่เขาเริ่มแปลกมากเกี่ยวกับความพิเศษของเขา เขาก็มีความสงสัยในใจมากขึ้นเช่นกัน แต่ทว่ามีบางอย่างที่เขาไม่สามารถพูดได้ การแตกต่างอาจเรียกว่าอัจฉริยะ แต่ถ้าเขาแตกต่างเกินไป เขาอาจกลายเป็นวัตถุทดลอง ใช่ มันคือจิตวิญญาณของข้า มันดูเหมือนจะโตขึ้นนิดหน่อย ข้าเลยลองปล่อยมันดู ขณะพูดเขากวักมือเรียกลิงสีทองตัวน้อยที่กระโดดขึ้นพร้อมเสียง และลงมาบนไหล่ของเขา และเกาหัวเบาๆส่งเสียงด้วยใบหน้าที่ประจบสอพอ มุมปากของหลานเซียนหยูกระตุกด้วยการสื่อสารทางจิตวิญญาณของเขา เขารู้สึกถึงต้นกำเนิดของลิงตัวน้อยนี้แล้ว อาจกล่าวได้ว่าผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญนี้ มาโดยไม่ได้รับเชิญ และเป็นลิงปีศาจไหมทองที่ต่อสู้กับปิงเทียนหลิง และคนอื่นๆเป็นครั้งแรก ในการต่อสู้นั้นในวินาทีสุดท้ายหลานเซียนหยูใช้เทคนิคการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา และดึงหยูเทียนไปสู่ความตาย ลิงไหมทอง ผู้ซึ่งควรเป็นของโลกเสมือนจริง เลือกที่จะติดตามเขาโดยบังเอิญจากนั้น มันก็กลายร่างเป็นพลังงาน และรวมเข้ากับกระแสวังวนสีทองและสีเงินของเขา อาจกล่าวได้ว่ามันถูกดูดซับโดยตรงจากเทคนิคการล้อมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา ห่อหุ้มและออกจากโลกโต้หลัวจำลองเข้าด้วยกัน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา เมื่อมันไปถึงความเป็นจริงในแง่หนึ่ง มันก็เหมือนกับจิตวิญญาณจริงๆ ยกเว้นว่า ลิงปีศาจไหมทองไม่ได้ให้วงแหวนวิญญาณแก่เขา แต่ดูเหมือนว่าจะอาศัยอยู่ในร่างกายของเขาแทน จากโลกเสมือนจริงสู่โลกจริง การฝึกฝนพลัง สามพัน ปีดั้งเดิมของมันหายไปตามธรรมชาติ และมันกลายเป็นหมอบคล้ายกับตัวอ่อน โดยยังคงรักษาความรู้ทางจิตวิญญาณดั้งเดิม และพรสวรรค์ดั้งเดิมไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลานเซียนหยูดูดซับพลังงานจำนวนมากที่สามารถหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และวงแหวนวิญญาณในการเข้าสู่ลิงไทย และส่วนหนึ่งของมันถูกดูดซับโดยมัน จากนั้นมันก็เกิดใหม่และกลายเป็นการดำรงอยู่ที่เหมือนจิตวิญญาณจริงๆ เพียงแต่ว่าลิงปีศาจไหมทองในปัจจุบันยังอยู่ในช่วงอายุน้อย ไม่มีแม้แต่ความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณอายุสิบปี นี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ หลานเซียนหยูรู้สึกว่าถ้าเขาปฏิเสธ เขาสามารถขับมันออกจากร่างกายได้โดยตรง แต่ถ้าเขาทำแบบนั้น เพราะมันไม่มีตัวตน มันก็จะหายไปในไม่ช้า โดยการอาศัยยึดติดกับตัวเอง และอาศัยพลังการดูดซับเลือดของตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถอยู่รอดและวิวัฒนาการได้ ความประทับใจของหลานเซียนหยูที่มีต่อลิงไหมทอง ไม่ได้ดีหรือไม่ดี เขาแค่คิดว่ามันฉลาดมาก เมื่อเทียบกับสัตว์วิญญาณธรรมดา การสื่อสารจะดีกว่าแม้ว่าตอนนี้มันจะอ่อนแอมากแต่ความทรงจำของมันก็ยังคงอยู่มันใช้อารมณ์ของตัวเองเพื่อบอกหลานเซียนอยู่ว่ามันยังคงมีพรสวรรค์ที่มีในโลกโต้หลัวและยังทำให้ความสามารถในการจ้องมองตาสีทองของเสือดาวตาสีทองออกมาในเวลาเดียวกันรู้สึกเพียงว่าการติดตามหลานเซียนอยู่เป็นทางเลือกที่มีแนวโน้มมากที่สุดดังนั้นจึงไม่ลังเลที่จะเข้าร่วม จะทำอย่างไร ไล่มันออกไปงั้นเหรอถ้ามันถูกขับไล่ออกไป ลิงไหมทองก็จะตายนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงยกยอหลานเซียนอยู่มากหลานเซียนอยู่ตัดสินใจที่จะเก็บมันไว้โดยแทบไม่ต้องคิดมากหนึ่งคือไม่ว่าเราจะพูดอย่างไร มันก็เป็นชีวิตและเป็นชีวิตจากเสมือนจริงสู่ความเป็นจริง นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าแม้ว่ามันจะเป็นการดำรงอยู่ในโลกเสมือนมันก็เป็นร่างกายพลังงานในแง่หนึ่งเขาสามารถนำลิงปีศาจไหมทองออกมาดังนั้นในอนาคตจะเป็นไปได้ไหมที่จะใช้วิธีนี้เพื่อดึงสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังกว่าจากโลกจำลองโต้หลัวให้กลายเป็นจิตวิญญาณของเขาเองการไม่มีจิตวิญญาณนั้นเป็นปัญหาเสมอหากพบว่าในอนาคตเขาไม่มีจิตวิญญาณจริงๆสหพันธ์จะต้องสงสัยว่าเขาล่าและฆ่าสัตว์วิญญาณจริงๆและสหพันธ์ได้ออกกฎหมายแล้วว่าห้ามล่าสัตว์วิญญาณโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นผิดกฎหมาย ด้วยการปกคลุมของลิงปีศาจไหมทองอย่างน้อยภายในวงแหวนที่สามอาจกล่าวได้ว่ามีทักษะวิญญาณมาจากมันปัญหานี้จะหมดไปโดยธรรมชาติยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าลิงปีศาจไหมทองจะไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษแต่ด้วยพรสวรรค์ของเสือดาวตาทองควบคู่ไปกับการส่งเสริมของหลานเซียนโหยแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างยิ่งไปกว่านั้นลิงปีศาจไหมทองบอกหลานเซียนโหยด้วยอารมณ์ว่าเพราะมันกำลังเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดวิวัฒนาการของมันจะแตกต่างจากเมื่อก่อนและจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในสายเลือดของหลานเซียนโหยและจะต้องเป็นวิวัฒนาการที่เป็นประโยชน์เพื่อความอยู่รอดมันย่อมรู้ทุกสิ่งเอาละตกลงเจ้ากลับไปก่อนด้วยความคิดในใจของหลานเซียนโหยลิงปีศาจไหมทองรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและมันก็กลายเป็นแสงสีทองและหายไปในหน้าอกของเขาอีกครั้งตอนนี้มันยังอ่อนแอมากและยากที่จะบอกว่าเมื่อใดจะสามารถช่วยหลานเซียนโหยต่อสู้ได้ในอนาคตหลานเซียนโหยตั้งชื่อของมันไว้ในใจอย่างเงียบๆพูดง่ายๆเขาตั้งชื่อตามชื่อของประเภทของสัตว์วิญญาณดั้งเดิมที่เรียกว่าปีศาจทองจิตวิญญาณของเจ้าดูไม่แข็งแกร่งเกินไปแต่ใช่จิตวิญญาณของเราก็อ่อนแอมากเช่นกันแต่ทว่ามันก็เพียงพอแล้วที่จะให้วงแหวนที่เหมาะสมแก่เรา เรามาลองใช้ทักษะวิญญาณในภายหลัง และดูว่าเราสองคนจะก้าวไปสู่ระดับ หนึ่งพัน ปีหรือไม่ หลังจากนั้น ทักษะวิญญาณจะเติบโตแบบไหน เฉียนเล่ยดูกระตือรือร้นที่จะลอง อันที่จริงสิ่งที่เขาตื่นเต้นที่สุดคือครั้งนี้ นกปีศาจมรกตริเริ่มที่จะกลับมาสร้างมันขึ้นมาใหม่ มันเป็นความสามารถทักษะวิญญาณที่สองของเขา เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่านกมรกตปีศาจนั้นแข็งแกร่งเพียงใด และสัตว์วิญญาณอายุพันปีธรรมดาก็ไม่สามารถหนีจากมันได้ ความแข็งแกร่งของเฉียนเล่ยอาจกล่าวได้ว่า ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลก แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับปิงเทียนหลิงได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณสามวงทั่วไป กลับมาแล้วงั้นเหรอ ในขณะนี้ ประตูหอพักถูกผลักเปิดออก และจีหงบินก็เดินเข้ามาจากด้านนอก เมื่อทั้งสามคนเห็นอาจารย์จีใบหน้าของพวกเขาก็ทรุดลง ไปกันเถอะ เวลาก็กระชั้นชิด และภารกิจเร่งด่วน ความกดดันคือแรงจูงใจ เจ้าอยู่ได้ไม่นานในการเข้าสู่ลิงไทย ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเจ้ายังต้องพยายามมากกว่านี้ ดังนั้นในอีกไม่กี่วันที่เหลือ การเตือนความจำอันน่าเศร้าของคนสามคน ในห้องนอน สามสามสาม จึงเริ่มปฏิบัติขึ้นอีกครั้ง การฝึกพิเศษของจีหงบินสำหรับพวกเขาดำเนินไปจนถึงวันก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปสู่โรงเรียนซือไหลเคอร์
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ